ถ้าคุณชอบละครที่มีเรื่องราวเข้มข้นบอกเลยว่าพลาดไม่ได้กับทองประกายแสดตอนที่ 16 ตอนนี้เต็มไปด้วยอารมณ์ที่หลากหลายทั้งสุขและสรา รับรองว่าคุณจะต้องลุ้นจนนั่งไม่ติดเก้าอี้ เรื่องราวข้นชวนติดตามและบีบคั้นหัวใจจนไม่อาจละสายตาได้เลย เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางที่เหมือนรถไฟเหาตีลังกา ตอนนี้มีเรื่องราวพลิกผันมากมายเหมือนกับรถไฟเหาที่พาคุณขึ้นลง ตั้งแต่ช่วงเวลาแห่งความโกรธที่รุนแรง ไปจนถึงฉากอุ่นหัวใจ ด้วยความรักและความเข้าใจ ตอนนี้มีครบรสแน่นอน เรื่องราวเริ่มต้นด้วยการปะทะคารมกันอย่างดุเดือดระหว่างพิมพ์และรัชนีคุณแม่ลิงคลิวังเจ้ามังความทรงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ตึงเครียดมาโดยตลอด แต่การเผชิญหน้าครั้งนี้นำไปสู่อีกขั้นของความขัดแย้ง บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด ขณะที่พวกเขาโต้เถียงกันด้วยถ้อยคำรุนแรง ต่างฝ่ายต่างพยายามเอาชนะกันและกัน ความริษยาของรัชนีเดือดดาลถึงขีดสุดเมื่อเธอกล่าวหาพิมพ์ว่าขโมยของสำคัญของครอบครัวทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาใกล้แตกหัก คำกล่าวหานี้ไม่ได้เกี่ยวกับของที่หายไปเองนั้นแต่เป็นสูงสุดของความแค้นและความไม่ไว้วางใจที่สั่งสมมานานหลายปี พิมพ์รู้สึกตกตะลึงและเจ็บปวด ขณะที่รัชนีกลับพอใจกับความวุ่นวายที่เธอสร้างขึ้นในรัฐไดส์ในขณะเดียวกัน ชนนชายหนุ่ม ผู้ไม่รู้อีโอเนอีเนของเรายังคงมีความสุข โดยไม่รู้เรื่องราวร้านนายที่กำลังเกิดขึ้น เขาใช้ชีวิตประจำวัน โดยไม่รู้ถึงความวุ่นวายทางอารมณ์ที่พิมพ์กำลังเผชิญความไม่รู้ของเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรื่องราวเข้มข้นยิ่งขึ้น ชน หลงใหลในความเมตตาและเข้มแข็งของพิมพ์ โดยไม่รู้เลยว่าความดีที่เขาชื่นชมกำลังถูกทดสอบอย่างหนักชนยิ่งชื่นชมพิมพ์มากขึ้นทุกวัน แต่เขาไม่รู้เลยว่าครอบครัวของเธอกำลังปกปิดความลับอันมืดเอาไว้ เมื่อความตึงเครียดทวีความรุนแรงขึ้น ความลับก็ใกล้จะเปิดเผยความสัมพันธ์ในครอบครัวซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆตัวละครแต่ละตัวมีบทบาทสำคัญในเรื่องราวอันเข้มข้นนี้ เดิมพันสูงขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา และความสงสัยก็แทบจะทนไม่ไหว ฉากแต่ละฉากยิ่งทวีความเข้มข้นทำให้เราต้องลุ้นจนนั่งไม่ติดเก้าอี้ อยากรู้ตอนต่อไปเร็วๆ ผู้เขียนได้สร้างเรื่องราวที่ทำให้ผู้ชมติดตามอย่างไม่น่าเชื่อทำให้ข้าอาจเดาไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ความจริงจะถูกเปิดเผยหรือไม่ คำถามนี้ยังคงอยู่ในใจของทุกคน ตัวละครแต่ละตัวต่างก็มีความลับเป็นของตัวเอง และการเปิดเผยความจริงเหล่านี้อาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง พิมพ์และชนนจะฝ่าฟันคำโกหกไปได้หรือไม่ ความสัมพันธ์ของพวกเขาถูกท้าทาย เมื่อต้องเผชิญกับความหลอกลวงและการทรยศ ความรักของพวกเขาจะแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ได้หรือไม่ ติดตามชมและอย่าพลาดทุกช่วงเวลาแห่งความลุ้นระทึก ทุกฉากคือจิ๊กซอว์ที่สำคัญ ถ้าพลาดแม้แต่ฉากเดียว อาจหมายถึงการพลาดรายละเอียดสำคัญ ไปดูทองประกายแสดตอนที่16กันเลย พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง ครบรสทั้งความเข้มข้น ความระทึกใจ และความรู้สึกที่หลากหลาย เตรียมขนมนมเนยให้พร้อม แล้วไปสนุกกับทองประกายแสดกันเลย